เดี๋ยวจะขายทุเรียนหนึบละ สองพันหนึ่งร้อยท่าน อืม กดติดตามไปเลย กดติดตามไปเลย เวลาไลฟ์เวลาอะไรมันจะได้เห็นไง ไปติดตามช่องอื่นมันก็ไม่ขึ้นนะ อืม ไปกดติดตามผิดช่องมันก็ไม่ขึ้นนะ เวลาไลฟ์มันไม่ขึ้น นี่ทานน้ำขิงค่ะ ทานน้ำขิงกับ เอ่อ ไอ้น้ำเต้าหู้ ทานทานน้ำขิงกับน้ำเต้าหู้ ดีขึ้นหรือยัง ไม่ทราบเลยค่ะ ไม่ทราบเลย ไม่ทราบเลย น้ำเสียงเพราะฟังสบายพี่แพรรี่ขายอะไร ขายอินปลาอินทรีค่ะ เอ่อ ตะกร้าอยู่หน้าโปรไฟล์นะ ถ้าอยากกินปลาอินทรีแดดเดียวทอด พี่ไปตะกร้าหน้าโปรไฟล์ได้เลย พี่ไปตะกร้าหน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ อืม คือหนูจะย้ายเข้าบ้านเดือนเมษาต้องทำยังไงบ้าง บ้านเสร็จหรือยังคะ มีบันไดมีประตูไหม
The Bluetooth device
มีบันไดมีประตูมีหน้าต่างไหม
is connected successfully.
โถขี้เอาใส่ไว้ยัง มีห้องน้ำมีโถขี้หรือยัง ถ้ามีแล้วก็อยู่ได้เลย เข้าอยู่ได้เลยค่ะ เออ ถ้ามีโถขี้มีบันไดขึ้น มีประตูหน้าต่าง พร้อมเสร็จแล้วก็เข้าอยู่ได้เลย เพราะว่าครบแล้วเข้าอยู่ได้เลยค่ะ ครบแล้วเข้าอยู่ได้ เออ อ่ะ อ้าว แล้วจะให้ตอบว่ายังไง มีไฟฟ้าหรือยัง มีไฟมีน้ำหรือยัง อ่ะ มีไฟมีน้ำหรือยัง ถ้ามีไฟมีน้ำแล้วเข้าอยู่ได้ค่ะ เออ มีประตูหน้าต่าง
The Bluetooth device is ready to pair.
มีห้องอยู่ห้องนอน อ่ะ โถขี้พร้อม เออ มีไฟมีน้ำอยู่ได้ค่ะ จบ แค่นั้นพอ เออ จะรออะไรอ่ะ จะรออะไร จะรออะไรคะ เลิกที่ดีคือเลิกสะดวก เลิกที่ดีคือเลิกสะดวก ไม่ไปทำอะไรเยอะให้มันวุ่นวายยุ่งยากทำไม เออ เออ อ่ะ ถ้าพูดแบบซีเรียสจริงจังก็ อ่ะ พร้อมไหม อยากทำบุญก่อนไหม อ่ะ ถ้าเป็นคนแบบ เป็นคนพุทธ รู้สึกว่า เออ ทำบุญขึ้นบ้านสักนิดนึง ไม่ต้อง ไม่ต้องไปเลี้ยงแขกเลี้ยงพระเยอะ ทำเท่าที่เราทำได้ ทำน้อยๆ ทำกันเอง เนี่ย งานยกเสาเนี่ย มีแต่คนบอกว่า มีแต่คนบอกว่า อ่า แพรรี่ เก้าอี้น้อยไปนะ ทำไมไม่เอาเต็นท์มาสักสองหลัง งุนนี้นะบอกดิฉันบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะเชิญใครมานะคะ ไม่ได้ตั้งใจจะเชิญใครมา ทำกันเองกับญาติพี่น้อง เพราะว่ามันสิ้นเปลือง เรารู้สึกว่ามันยังไม่ใช่เรื่องต้องสิ้นเปลืองอ่ะเดี๋ยวทำบุญขึ้นบ้านใหม่แหละเป็นเรื่องเป็นราวบ้านเสร็จแล้วค่อยว่ากันเราก็จะเชิญอ่ะ แขกผู้มีเกียรติทั้งหลายค่อยมา อันนี้ไม่มีอะไรเลยแค่ยกเสา ไม่จำเป็นไม่ต้องยกให้ช่างเขายกก็ได้ถ้าคุณจะไม่ยก คุณไม่ยกช่างเขาก็ยกให้ได้ค่ะ มึงไม่ต้องไปยกอะไรหรอกเพราะวันนั้นไปยกก็ไม่ได้เป็นคนยกค่ะช่างเขายก ช่างเขายก แค่ไปทำเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับตัวเอง ให้มันรู้สึกว่าภูมิใจให้มันเห็นว่าเออเนี่ย เนี่ยละมันเป็นปฐมฤกษ์มันเป็นการเริ่มต้นแล้วนะเนี่ยบ้านหลังใหม่ของเราให้เรามีแรงแรงกายแรงใจที่เราจะหาเงินมาสร้างบ้านหลังนี้ ให้พ่อให้แม่ให้ญาติพี่น้องให้พระ ที่เรานับถือพระสงฆ์องค์เจ้าให้ท่านอวยพรให้เรา เราก็มีกำลังใจ ไม่ยกก็ได้ค่ะ เราไม่ต้องยกก็ได้ ให้ให้ช่างเขายกให้ สร้างเลย ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นค่ะเอาที่เราสะดวก เอาที่เราสะดวก แค่นั้นเลยดิฉันนี่ดิฉันตัดพิธีกรรมไปเยอะมากแล้วนะ ดิฉันตัดพิธีกรรมไปเยอะมากนะดิฉันนี่เป็นฝ่ายประนีประนอม ดิฉันเนี่ยจะเป็นฝ่ายกึ่งกลางที่ประนีประนอมเพราะว่าถ้าไม่ทำอะไรเลยนู่นนี่นั่นไอเราอะได้หมดเพราะเราเป็นคนยุคใหม่และดิฉันคิดไม่เหมือนใคร แต่ในขณะเดียวกันเรามีพ่อแม่พี่น้อง เรามี ลุงมีป้ามีพ่อมีแม่ที่เขาเป็นคนยุคโบราณ เขาก็จะมี mindset แบบหนึ่งของเขาว่าเออสร้างบ้านก็ต้องมีพิธีนิดนึงผูกต้นกล้วยต้นอ้อยผ้าสามสี ยกเสาขึ้นนิดนึงเป็นเจ้าของบ้านก็ต้องยกเสาเสาบ้าน ด้วยตัวเองนู่นนี่นั่นอ่ะโอเคดิฉันก็ประนีประนอม กึ่งกึ่ง กึ่งหนึ่ง เออเอาแบบเอาเอาเอาความคิดดิฉันด้วย เอาความสบายใจพ่อแม่ด้วยเจอคนละครึ่งทาง อ่าแต่ดิฉันก็จะบอกชัดเจนว่าดิฉันจะทำแบบนี้นะ เราจะไม่มีพิธีพราหมณ์เพราะว่าเราเป็นคนพุทธนะพิธีพราหมณ์เราจะไม่มียิ่งดิฉันเนี่ยมีไม่ได้เพราะว่าดิฉันเป็น ถือว่าดิฉันน่ะเป็นคนที่อยู่ในจุดที่ ให้ความเห็นทางด้านศาสนาแล้วก็ อะไรอะมีมีภาพลักษณ์ของความเป็น เป็นปริญญาเก้าเป็นคนเป็นพุทธอะชัด ดิฉันก็ต้องดิฉันทำอะไรดิฉันก็ต้องทำให้เขาเห็นด้วยไม่ใช่ว่าดิฉันดีแต่บอกคนอื่นดิฉันก็ ทำให้เห็นด้วยดิฉันก็จะบอกว่าโอเคคนละครึ่งทางนะ ทำแบบนี้ง่ายๆเราไม่มีพิธีพราหมณ์นะเราไม่บวงสรวงนะแต่เราจะตักบาตรเราตักบาตรนะอุทิศส่วนบุญให้ใครอุทิศส่วนบุญให้ทวดให้ตาที่เป็นเจ้าของที่เก่านะแค่นั้นแล้วเราก็ยกเสากันนะให้พระท่านเจริญพุทธมนต์ให้เรา นะเพื่อความเป็นสิริมงคลอะไรก็ว่าไปเสร็จแล้วเราก็เลี้ยงข้าวแขกนิดๆหน่อยๆที่เขามาไหนๆเขาก็มีน้ำใจมาแล้วเราบอกเขาแล้วให้เขามาร่วมกันอะไรเงี้ยพี่ๆน้องๆก็กินข้าวกันทานข้าวกันแค่นั้น หมดนิดเดียว โอ้ยประหยัด ประหยัดเงินไปเยอะมากวันนั้นหมดเงินนิดเดียว ทำแบบเรียบง่ายมากไม่มีพิธีรีตองอะไร ง่ายๆเดี๋ยวทำบุญอีกทีก็ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ <coughs> เดี๋ยวทำอีกทีก็อันเนี้ยขึ้นบ้านใหม่เนี่ยจะจะเชิญแขกเยอะแหละ เชิญแขกเยอะโดยเฉพาะใครที่มันไม่ชอบเราส่งการ์ดให้มัน เดี๋ยวส่งการ์ดให้มันหมดอ่ะอีพวกป้าข้างบ้านทั้งหลายแหล่เดี๋ยวกูส่งการ์ดด้วยมือตัวเองเลย มาดูความสำเร็จของกูค่ะ อืมเนี่ยบ้านกูเนี่ย มาค่ะมาค่ะเดี๋ยวกูจะเชิญมึงเดี๋ยวกูจะเชิญมึงใครที่ไม่ชอบขี้หน้าเราเรายิ่งต้องเชิญมันมาเชิญมันมาให้หมด เอาการ์ดไปเชิญมันมา มันจะใส่ซองกี่บาทแล้วแต่มันแต่เราจะเชิญมันมาค่ะ มาค่ะมาดูความสำเร็จ มาดูความสำเร็จของกูเชิญเอาใครที่มันไม่ชอบเราแหละเราต้องเชิญมันมา เชิญมันมา แล้วเราก็แต่งตัวสวยๆนิ่งๆสวัสดีค่ะคุณป้าสวัสดีค่ะคุณป้าเชิญข้างในก่อนนะคะทานข้าวก่อนนะคะคุณป้าเชิญค่ะ สวัสดีค่ะคุณป้าเชิญค่ะทานข้าวนะคะ ทานข้าวให้อิ่มนะคะขอบคุณนะคะ เรียนเชิญค่ะ <laughs> อ้าวทำไมล่ะ อ้าวทำไม อ้าวทำไมล่ะอ่ะนี่คือวิธีการที่ดีที่สุดค่ะมามันกล้ามาอยู่แล้วมันต้องมาเราเชิญต้องมาสิ เราเชิญมันต้องมาสิเราเชิญมันมันต้องมา <coughs> เรียนเชิญค่ะเรียนเชิญคุณป้านะคะ เรียนเชิญคุณป้าค่ะทานข้าวทานน้ำนะคะ <laughs> เลิศ เลิศเนาะ จบ เปลี่ยนมิตรให้เป็นเปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตรค่ะ <laughs> อ่ะทำไมอ่ะ อ๋อทำไมอ่ะดีกว่าไปที่ดีกว่าเราไปด่าไปด่าตอบไปอะไรตอบ ไปสู้รบปรบมือไม่ไม่มีประโยชน์ค่ะเอาความสำเร็จให้มันดู <laughs> เอาความสำเร็จให้มันดู <laughs> จบอืม อืม ท้ายสุดบ้านเย็นไม่เย็น เจ้าของบ้านเป็นผู้กำหนด ทุกคน <coughs> คนส่วนใหญ่เวลาสร้างบ้านยิ่งคนมีเงินนะดูทั้งฤกษ์ทั้งยาม ดูทั้งฤกษ์ทั้งยาม ดูทั้งเอ่อ เอ่อฮวงจุ้ยนะ บูชาวัตถุมงคลอะไรแต่ที่สุดท้ายแล้วนะที่สุดท้ายแล้วพออยู่บ้าน ตัวตัวเจ้าของบ้านประพฤติตัวไม่ดี ทำผิดศีลธรรมทำผิดกฎหมาย ต่อให้บ้านหลังใหญ่ยังไงก็อยู่ไม่ร่มเย็นหรอกค่ะ อยู่ไม่ร่มเย็นหรอกค่ะทุกคนบ้านจะร่มเย็นไม่ร่มเย็นอยู่ที่ตัวคนอยู่ อยู่ที่ตัวผู้อาศัย อยู่ที่ตัวผู้อาศัยค่ะ สำคัญ บ้านจะร่มเย็นเป็นสุขน่าอยู่เพราะว่า คนในบ้านประพฤติธรรม <coughs> คนในบ้านประพฤติธรรมอยู่ในศีลในธรรม นะ มันถึงน่าอยู่ อืมแต่ถ้าบ้านไหนสามีภรรยานอกใจกัน นอกใจกันหรือสมาชิกในครอบครัวติดยาเสพติดติดการพนัน ต่อให้บ้านหลังใหญ่ก็ไม่มีประโยชน์ต้นไม้ก็ไม่ช่วยอะไรค่ะ ต้นไม้ก็ไม่ช่วยอะไร นะบ้านไหนที่คนในบ้านน่ะ ที่ผู้อาศัยประพฤติธรรมประพฤติธรรม นะทำมาหากินสุจริตทำมาหากินสุจริต เนี่ยบ้านนั้นน่ะน่าอยู่อาศัย บ้านนั้นอยู่สร้างอยู่ที่ไหนก็ร่มเย็น บ้านนั้นสร้างอยู่ที่ไหนก็ร่มเย็น บ้านน่าอยู่ไม่น่าอยู่ไม่ได้อยู่ที่ตัวบ้านค่ะอยู่ที่ผู้อาศัย อยู่ที่ผู้อาศัยเท่านั้นไม่อยู่ไม่อยู่ที่สิ่งอื่นไม่เกี่ยวกับสิ่งอื่น เชื่อดิฉันเลยจำคำดิฉันไว้เลย เอาอะไร ไอ้ปุ๋ยเลย ปุ๋ยเลย ไปไหนแล้ววะ ใช่ปะอืม เรียกหมา อืม เชื่อดิฉัน ทำจมูก open ไหม open ค่ะ open open หลังหู เจ็บมาก แต่ทนได้ เพื่อความสวยทนได้ค่ะ เพื่อความสวยทนได้ เจ็บแค่นี้ไม่ถึงตาย ทำฟรีค่ะ ทำฟรี ไม่เสียเงิน คนดังเขาไม่เสียเงินกันนะทำอะไรอะ เขาเรียกเคสรีวิว พี่แพรรี่จะไปทำอุ้มบุญที่ต่างประเทศจริงเหรอจริงค่ะมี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 ความคิดอยู่ในหัวและถึงตอนนี้ก็ยังมีอยู่ ไปทำประเทศที่มันถูกกฎหมาย จะไปทำลูกชายสักคนหนึ่งค่ะ จะไปทำลูกชาย รู้ได้ไงใครบอก รู้ได้ไงคะว่าดิฉันจะไปอุ้มบุญ รอให้บ้านเสร็จก่อนนะ อีกสักสองปี สองปี ต้องมีทายาท ต้องมีทายาทค่ะ ไม่มีทายาทไม่ได้ ไม่มีทายาทไม่ได้ เจ้าคือทายาทคนต่อไป ดิฉันจำเป็นต้องคายตะขาบไว้ค่ะ ดิฉันจำเป็นต้องคายตะขาบ ประมาณนั้นประมาณนั้นค่ะพี่บัญชัย โอ้ยซื้อรถคันหนึ่งสิบล้านเนี่ยซื้อได้ ทำลูกคนหนึ่งห้าล้านสิบล้านทำไม่ได้เหรอ ได้ เท่าไรก็จะจ่าย เท่าไรก็จะจ่าย เดี๋ยวพวกคุณก็จะมาเป็น เอฟ ซี ลูกดิฉันกัน เดี๋ยวพวกคุณก็จะมาเป็น เอฟ ซี ลูกดิฉันอืม <laughs> เออเป็นแม่เป็นแม่ทิพย์แม่ออนไลน์ อันนี้เป็นเรื่องอนาคตนะคะ <coughs> เป็นเป็นเรื่องอนาคต เดี๋ยวตอนนี้กำลังต้องปรึกษามันไม่ได้ทำง่ายๆค่ะทุกคนมีตังค์อย่างเดียวก็ทำไม่ได้ ต้องปรึกษาหมอ ต้องปรึกษาหมอก่อน ไอ้เคสแบบนึงแบบนี้เขาแนะนำสุขภงสุขภาพเรา ปรึกษาหมอไม่พอต้องปรึกษาทนาย ต้องปรึกษาทนายให้ดีเรื่องกฎหมายเรื่องข้อกฎหมายนู่นนี่นั่นต้องทำทุกอย่างให้มันถูกต้อง ตามกฎหมายค่ะสัญญงสัญญาอะไรทั้งหมด ไม่งั้นเดี๋ยวพอลูกเราเกิดมาแล้วเดี๋ยวมันมีปัญหา เดี๋ยวลูกเกิดมาแล้วมีปัญหาทีหลังไม่ได้กลายเป็นความทุกข์อีก เราต้องจัดการทุกอย่างให้มันถูกต้องให้มันเรียบร้อย พี่แพรรี่ครับผมไม่ค่อยเลือกเชื่อเรื่องชาติหน้าอยากสอบถามว่า มีอะไรเป็นหลักฐานพิสูจน์ความเชื่อนั้นไหมเรื่องชาติหน้าหรือไม่ต้องเชื่อก็ได้ค่ะ ไม่ต้องเชื่อก็ได้เหมือนพุทธเจ้าสอนชาวกาลามะไงไม่เชื่อก็ไม่เชื่อสิก็ไม่ต้องเชื่อ คุณก็ไม่ต้องเชื่อ แต่คุณก็ต้องใช้ชีวิตในปัจจุบันนี้ให้ดี ในลักษณะที่คุณจะไม่รู้สึกว่า ถ้ามันมีล่ะแล้วถ้ามันมีความหมายคือแล้วถ้ามันมี ถ้ามันมีแล้วคุณประพฤติตัวไม่ดี คุณประพฤติตัวไม่ดี ตอนนี้ คุณก็จะไปเดือดร้อนใจเอาทีหลัง นะ ใช่ไหม ถ้าคุณไม่อยากเดือดร้อนใจทีหลังไม่ว่าชาติหน้าจะมีหรือไม่มีคุณต้องประพฤติกุศลกรรม พอกพูนกุศลกรรมไว้ คนทำความดีไม่ต้องเดือดร้อนว่าชาติหน้ามีหรือไม่มี เหมือนอาจารย์พุทธทาสสอนไง ถ้าเราทำดีไม่ต้องเป็นห่วงวันพรุ่งนี้ค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วง คนทำความดีไม่ต้องไปห่วงว่าวันพรุ่งนี้มันจะมีหรือไม่มีไม่ต้องเป็นห่วงเพราะเราไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อวันพรุ่งนี้อยู่แล้ว เราใช้ชีวิตเพื่อตอนนี้และถ้าตอนนี้เราทำดีทำเต็มที่พรุ่งนี้ก็คือกันเพราะพรุ่งนี้คือผลของวันนี้ พรุ่งนี้จะเป็นผลสืบเนื่องต่อเนื่องจากวันนี้ค่ะ ฉะนั้นถ้าวันนี้เราทำดี พรุ่งนี้เราก็จะได้เสวยผลของสิ่งที่เราทำในวันนี้ ก็เหมือนดิฉันน่ะ ดิฉันก็ไม่สนใจว่า ว่า อะไรอะ วันพรุ่งนี้จะเป็นยังไง วันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงดิฉันไม่สนใจเพราะว่าวันนี้ตอนนี้ดิฉันทำเต็มที่ทุกอย่าง ไม่สนใจ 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 ไม่สนใจค่ะ ไปเดือดร้อนทำไม พรุ่งนี้มันก็จะเป็นผลจากวันนี้แหละวันนี้เราทำเต็มที่ก็รู้ได้ทันทีว่า อนาคตเราไม่ลำบาก <coughs> เอาแค่นี้แล้วกันยกตัวอย่างง่ายๆนะไม่ต้องไปพูดถึงชาติหน้าหรอกเอาแค่ชาตินี้แหละแต่เป็นเรื่องในอีกอ่ะถ้าอีกสักหนึ่งเดือนข้างหน้าหรือหนึ่งปีข้างหน้าสองปีข้างหน้าถามว่าดิฉันกังวลไหมดิฉันไม่กังวล ดิฉันไม่กังวลถ้าดิฉันใช้ชีวิตแบบนี้นะไม่ประมาทแบบนี้นะขยันหาเงินแบบนี้นะดิฉันไม่ต้องห่วงวันพรุ่งนี้ไม่ต้องห่วงอนาคตเลยเพราะดิฉันรู้แน่ๆว่าดิฉันจะไม่ลำบาก ถามว่าทำไมถึงเชื่อว่าจะไม่ลำบากล่ะรู้อนาคตหรือไม่รู้ แต่เชื่อเพราะว่ารู้ในผลของการกระทำในวันนี้ รู้ รู้และมั่นใจไม่ใช่เพราะว่าเห็นอนาคตนะ แต่รู้และมั่นใจเพราะว่าเห็นสิ่งที่ตัวเองทำในวันนี้ ก็เลยมั่นใจว่าฉันไม่ลำบากหรอก ปีหน้าฉันก็ไม่ลำบาก ถ้าฉันยังขยันหาเงินขยันเก็บเงินอย่างเงี้ยยังไงฉันก็ยังมีกิน เพราะวันนี้ฉันทำเต็มที่เนี่ยมันก็เป็นมันเป็นแบบนี้แหละ ก็เหมือนกันชาติหน้าดิฉันก็ไม่เดือดร้อนนะดิฉันไม่เคยใช้ชีวิตแบบพะวงชาติหน้าชาตินี้นะไม่ได้สนใจนะ จะตายวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้ไม่ได้สนใจอะไรเพราะรู้สึกว่าความดีทำไว้ก็ถมเถ ตายคนข้างหลังก็ไม่เดือดร้อนด้วยตายแบบไม่เดือดร้อนใครนะ เงินทองมากมาย ไม่เดือดร้อนหรอกมึงจะจัดศพสิบคืนยังจัดได้เลยอ่ะ แต่ไม่ต้องไปจัดถึงสิบคืนหรอกเปลืองฟุ่มเฟือย แต่ไม่เดือดร้อนอ่ะถ้าตัวเองไม่อยู่ก็ไม่เดือดร้อนใครเลย ถ้าสมมติเราหมดบุญก่อนนะหมดบุญก่อนพ่อก่อนแม่นะพ่อแม่ก็ไม่เดือดร้อน ทิ้งเงินไว้ให้หลายสิบล้านใช้ไปสิใช้ยังไงอ่ะ ถ้าใช้ไม่เป็นก็แล้วแต่สุดแล้วแต่ แต่ไม่เดือดร้อน อยู่ก็ไม่เดือดร้อนไปก็ไม่เดือดร้อน ไม่เห็นเนี้ยไม่เห็นต้องไปสนใจเลยมันต้องไปดูหมอดูดวงด้วยไม่ต้องให้ใครมาดูดวงเราด้วยเรารู้ตัวเราเอง ไม่ต้องให้ใครมาดูดวงดูหมอให้เราด้วยเรารู้ตัวเราเองไม่ต้องให้ใครมาทายอนาคตเลย คนถ้าอยู่กับปัจจุบันสนใจสิ่งที่ตัวเองทำมันจะรู้หมดแหละว่าอนาคตชีวิตตัวเองมันจะเป็นยังไงมันรู้หมด แต่คนส่วนใหญ่ที่มันชอบดูหมอดูอันนั้นดูดวงดูนี่ดูนั่นเพราะว่ามันไม่สนใจตัวเองไง ไม่ไม่สนใจตัวเองไง มันไม่สนใจสิ่งที่ตัวเองทำตอนนี้ไงหรือไม่สนใจที่จะทำอะไรให้ตัวเองมีตอนนี้มันก็ไม่สนใจจะทำมันอยู่กับอะไรที่มันเป็นการเพ้อฝันเพราะว่ามันไม่ทำอะไรสักอย่างในตอนนี้มันก็ไม่ทำ มันก็เลยเพ้อฝันเอาง่ายกว่าว่า เฮ้ยเดี๋ยวอนาคตคงดีแหละงั้นดูดูขอดูหมอไว้ก่อน เผื่อหมอจะบอกว่าอนาคตอาจจะรวยเออจะได้สบายใจขึ้น มันเหมือนปลอบปลอบใจตัวเองอะ <laughs> อีพวกนี้มันคือมันต้องการอะไรที่มันฟังแล้วมันสบายใจมันเหมือนมีใครสักคนหนึ่งมามา มาปลอบใจมันอะ <laughs> ซึ่งจริงๆมันไม่มีทางเป็นไปได้จริงๆไม่มีทางเป็นไปได้ค่ะ ทุกคนแป๊บนึงนะเดี๋ยวเอาที่ชาร์จแบตก่อน